สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจิ๊บจะพาเด็กๆมา ฝึกนับเลขนะคะ โดยการทำท่าทางนะคะ นกกระจิบนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้ว ดูคุณครูก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจิ๊บจะทำให้เด็กๆดูก่อน โน่นนะนก บินมารีบๆนกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูงบินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว อ่าเด็กๆอ่าได้หรือยังคะอ่าถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวดูคุณครูแล้วก็ทำตามอ่าคุณครูไปด้วยนะคะ อ่าอีกรอบนึงค่ะ โน่นละนก บินมารีบรีบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูงบินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว อีกรอบหนึ่งนะคะโน่นนะนก บินมารีบรีบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูงบินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว อ่าได้หรือยังคะเด็กๆวันนี้คุณครูก็ฝากเพลงนะคะ นกกระจิบนะคะโดยการเราฝึกนับเลขนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ